โอลิเวอร์โชว์ตอนที่ 13 หุ่นยนต์อัจฉริยะ
เย้นักดาบกันเอ้ยฉันแพ้ผีเสื้อ
เป็นนักดาบแล้วฉันจะเป็นนักดาบตลอดไปเอ้ยไม่ได้นะอ่านหนังสือดีกว่า เฮ้ยนั่นมันอะไรอ่ะ หุ่นยนต์นี่
สวัสดีเด็กน้อยทั้งหลาย ฉันคือหุ่นยนต์ ซึ่งเป็นที่สุดอลังการของนักประดิษฐ์มัชรูมจากคณะละครโอลิเวอร์โชว์
เย้มัชรูมมาแล้วรีบตามไปดูเร็วรอด้วยรอด้วย
หุ่นยนต์ตัวนี้ไม่ใช่หุ่นยนต์ธรรมดา มันมีความสามารถพิเศษ และฉันจะแสดงให้ดูว่าเจ้าหุ่นตัวนี้ทำอะไรได้บ้าง สิ่งที่เห็นอยู่นี้คือโฮโลแกรม มันคล้ายๆกับการแยกร่างของนินจา เหมือนกับมันมีมัชรูมสองคนเลย แต่ปกติฉันก็เห็นตัวเองมีสองคนบ้างสามคนบ้างอยู่แล้วที่ฉันพูดอะไรออกไปเนี่ยคงเพราะฤทธิ์สมุนไพรแน่ๆเลยอย่างสมมติที่ฉันพูดออกไปก่อนหน้านี้นะเด็กๆ เอ้ยนักแสดงคณะละครนี้เพี้ยนทุกคนเลยนี่หวะ
เพี้ยนยิ่งดีเอ้ยไปดูกันแล้วโอ้ไปดูด้วยโอ้
นั่นมันเจ้าคนแคระจากคณะละครโอลิเวอร์โชว์นี่สงสัยกำลังล่ารายชื่อผู้สนับสนุนมาแข่งกับพวกเราแน่เลย แต่กว่าพวกนั้นจะได้ล่ารายชื่อครบเด็กๆคงโตกันหมดแล้ว
แต่เมื่อวานนัดดี้ได้รายชื่อไปแล้ว400 คนนะ
มีคนลงชื่อให้เจ้าพวกบ้าพวกนั้นเยอะขนาดนั้นเลยเหรอไม่อยากเชื่อเลย คนพวกนั้นคิดอะไรอยู่เนี่ย
แต่โอลิเวอร์โพซิโอนัดดี้ก็ถือว่ามีการแสดงที่น่าสนใจทั้งนั้นเลยนะ ไม่แน่เพราะเราอาจได้สู้กับพวกเขาเร็วๆนี้
หากใครได้ชมการแสดงของนักแสดง3คนแรกไปแล้ว อาจจะรู้ว่านักแสดงทุกคนจะเล่าตำนานเก่าๆให้ฟังและในค่ำคืนนี้ก็เช่นกัน ฉันจะเล่าตำนานที่มีชื่อเสียงผ่านการแสดงนี้
อยากฟังอยากฟัง
โอ้ยคนนี้เล่านิทานเรื่องไหนเนี่ยหุ่นยนต์ของฉันตัวนี้ ฉันต้องนั่งควบคุมมันจากด้านใน มันไม่สามารถเคลื่อนไหวหรือมีความคิดเป็นของตัวเองเพียงกับหุ่นยนต์ที่สร้างเมื่อหลายร้อยปีก่อน มันถูกสร้างจากไม้ธรรมดา แต่มีความคิดเทียบเท่ากับเด็ก และยังสามารถขยับร่างกายได้เอง โดยไม่ต้องมีใครควบคุม หุ่นยนต์ฉลาดมากขณะที่รู้จักโกหก ผู้สร้างจึงได้ทำการติดตั้งกลไกพิเศษ ที่ทำให้จมูกของหุ่นยนต์ยาวขึ้นเมื่อมันพูดโกหก แต่แล้วหุ่นยนต์ทั้งหมดก็หายสาบสูญไป ว่ากันว่าพวกมันถูกเหล่าทวยเทพนำขึ้นไปบนท้องฟ้าหมด เพื่อใช้เป็นแรงงานที่ซื่อสัตย์และไม่มีวันเหนื่อย แต่ปัจจุบันเทคโนโลยีของโลกเราก้าวหน้าขึ้นมา แต่ยังไม่มีใครสามารถสร้างหุ่นยนต์อัจฉริยะแบบนั้นได้เลย และนั่นคือเป้าหมายสูงสุดของฉัน การตามหาสร้างหุ่นแบบนั้นขึ้นมาอีกครั้งยังไงล่ะ ตอนนี้คณะละครโอลิเวอร์โชว์กำลังล่ารายชื่อผู้สนับสนุนเหลืออีกเพียงแค่ 1,000 รายชื่อเท่านั้น พวกเราก็จะได้มีโอกาสที่จะกลับไปแสดงยังโรงละครของเมือง และใครที่อยากสนับสนุนพวกเราสามารถมารับเอกสารการสนับสนุนได้เลย
ผมเขียนให้เขียน
โอ้ขอโทษด้วยนะเด็กๆ แต่กฎของกระทรวงการแสดงระบุว่าผู้ที่ลงรายชื่อสนับสนุนต้องมีอายุ 15 ปีขึ้นไป หากอยากสนับสนุนแต่อายุยังไม่ถึงก็ช่วยบอกผู้ปกครองให้มาลงชื่อแทนนะ
ไอ้ดูตรงนั้นสิชายคนนั้นคือนักแสดงจากลูฟัสโชว์โอ้ยจังได้จังได้
คืนนี้ดวงดาวเต็มฟ้าเลยนะ สวัสดี ผมคือโซฟิก นักแสดงจากคณะละครลูฟัสโชว์ เดี๋ยวสิไอ้หนูฉันจะทำการแสดงให้เสร็จเลย พอเถิดหน้าคุณคนแคระพวกนายไม่มีทางชนะคณะละครลูฟัสโชว์ได้หรอก เพราะพวกเรามีการแสดงที่ใหม่กว่า ดีกว่า น่าสนใจกว่า โอ้ยลูกบอลนั่นกลมๆมันกำลังลอยรอบตัวเขาเนี่ย นี่มันไม่ใช่มายากล การแสดงของเขาสุดยอดไปเลยนะเนี่ยอุ้ยมันแย่งซีนฉัน คณะละครเก่าท่านก็เคยดูการแสดงของพวกเขาหมดแล้วทำไมไม่อยากเปิดใจให้กับคณะละครใหม่ดูบ้าง หากท่านยังคงสนับสนุนคณะละครเก่า พวกท่านคงไม่มีวันได้เห็นการแสดงใหม่ๆแน่นอน แล้วพบกับการแสดงของเราคณะละครลูฟัสโชว์จะเปิดการแสดงเร็วๆนี้
แล้วทำไมนายต้องพูดหันหลังด้วย
ก็มันเท่ดีอะ
ปัญญาอ่อน
อุ้ยแรง พบกับโคโคนัทนิวลูฟัสโชว์เตรียมเปิดตัวนักแสดงที่ผ่านการคัดเลือกให้ชาวเมืองโหวตและมังกรหลังดำหลุดออกจากค่ายทหาร สามารถติดตามเรื่องราวของคณะละครโอลิเวอร์โชว์ต่อได้ที่ซีรีส์โรงละครพิศวงช่องปิกนิกการ์ตูนอย่าลืมไปติดตามกันต่อด้วยนะ
ถ้าคุณชอบปิกนิกการ์ตูน กดติดตามช่อง Snow Prince ไว้ด้วยนะครับ จะได้พบสาระดีๆ และความรู้ใหม่ๆที่คุณไม่เคยรู้มาก่อน